โอเค มาเล่นกิจกรรมเซิร์ฟ เอ้ย เออ เซิร์ฟ HPRK อ่ะ คราวนี้บอกชื่อเลย
เดี๋ยว
อืมเป็นเซิร์ฟที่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 ตีนะ
เดี๋ยวชื่อเต็มก็ Hyper Locker ที
ผมว่า อ่าเนี่ย มีกิจกรรมครับ ตอนนี้ครับผู้เล่นคนแรกที่ผ่านกิจกรรมอันแรกมาได้นะครับ มึงตายแน่ครับ
อ้าวแล้วมึงนำหน้าผู้เล่นทำไม
ที่จริงครับ มึงต้องมาทางนี้ครับ มึงต้องมาทางนี้ครับผู้เล่นครับ
เอาตากล้องแม่งตก
คุณผิดทางครับ
มาทางนี้
<laughs> อ๋อ มึงดู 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 เฮ้ย ไอ้บีมมันนี่ทางหลอกควายเว้ย
นะ มาหลอกยังไง
มึงดู มันคิดว่ามันต้องมีทางอื่นใช่ปะ
แวะเออเริ่มใหม่
ไปเลยนะครับ
ไปดูไปดูตรงนู้นไหม ไอ้ทางที่แม่งไม่มีใครผ่านได้อะ
โอเค กลับมาอีกครั้ง เพราะเมื่อกี้มันเล่นกิจกรรมกัน
จริงๆขุดตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวต้องรอกูด้วย ต้องรอตากล้องด้วย
ไปไปเข้าไปเข้าไป
รอตากล้องด้วย
โอ้โหตกไปแล้วหนึ่งคน
ดูด้วยมันวินไหม
มีผู้เอ่อสองคน
พวกคุณมีตากล้องเดินตามหลังครับ ไม่ต้องกลัวครับ
นี่มีผู้ผ่านแล้วคนหนึ่งข้างหลังอีกหนึ่งคน
จมไหม
โดดไม่โดด
ตกไหม ตกไหมนะครับ
โดดไหมโดดไหมอือตกเลย
ตกไปแล้ว
เอาแล้วผ่านแล้วสองคนโอ้โหกระโดดอย่างพลิ้วแล้วก็ตกไปแล้ว
เฮ้ยเขากันอย่างนี้เว้ย
อือหือ
อย่างนี้เว้ย ดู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 ในตากล้องโชว์เมฟ
อ๋อตากล้องตากล้อง
โอ้
โอ้กำลังปีนกำลังปีน
กระจอกว่ะ มันเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับเฮ้ย
โอ้ดักกิจกรรมเขาได้ไง
โดโน่ดิ โอ้ก็มาแรงครับ
โอ้
นะครับ ไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆเลยนะครับ
โห
เนี่ยที่จริงอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีง่ายๆนะให้ผ่านอ่ะ
อือหือ
เออ ดูดูดูมึงดูตากล้องเล่นนะ มึงดูตากล้องเล่นนะ ตากล้องเทพกว่าพวกไม่เล่น
ไหนไหนตากล้อง
ไอ้พวกเล่นอีก
อ้าวเอเจ เออกอดทองกอดทองไปแล้วโอ้กอดทองถึงละ ไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดเดียวอีตากล้องมาถ่ายดิแม่งหมดแต่เล่น
โอ้นี่กูจะถ่ายกูจะเล่นเนี่ยโอ้งง
โอ้กอดทองพิ้วกอดทองพิ้วอือหือพิ้วมากพิ้วว่าโอ้โหกอดทองที่หนึ่งไปแล้วครับ
มาครับเออครับที่หนึ่งไปแล้วนะครับ
กอดทองของเรานั่นเอ้าแล้วมึงมาที่สามทำไม มึงมาที่สามทำไม
เฮ้ย ผิดแล้วไอ้เหี้ยผิดแล้ว ผิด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 
มึงมาที่สามทำไม
เฮ้ยเฮ้ย มึงผิดช่องแล้ว
อ้าว
อ้าว
สาม ได้ที่สามไป
<laughs>
เออเป็นที่สามไป
อ๋อ มันเอาปืน อ๋อ
ปืนแล้วที่สามได้ปืนเหรอ
เออ โอเค
ดูแป๊บ
โอเค เดี๋ยวผมจะโพสเอ้ย จะอืมจะคลิปไปจนว่ามันจะมีคนเข้าที่หนึ่งหรือที่สองนะครับ โอเคนะครับ เลยครับ
หนึ่งไอ้หนึ่งเอเจมาแล้ว
โอเคกลับมาอีกรอบ ตอนนี้มีคนกำลังจะเข้าไปหาที่หนึ่งครับ
ไอ้เหี้ยหนึ่ง
ที่หนึ่งเติมเมื่อกี้แม่งเคี้ยครับแมวที่หนึ่งครับ
เอเจมาแล้วไอ้เหี้ย
แม่งเอาที่สามนะครับ ดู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 เดี๋ยวกูนำร่องดู
เอ้ยเอเจมาแล้ว ซูเปอร์แมนมาละอ่ะ
โอเค เอ้า เป็นไรเนี่ย ขนาดคุณนำร่องให้ดูแล้วเนี่ย โอเค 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 ขึ้นไป เฮ้ย มาอันนี้เว้ย เฮ้ย อย่า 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 เดี๋ยวตาย เฮ้ย ฉลาดว่ะ จะได้ที่สอง เอ้ย ที่หนึ่งไปหรือไม่
อืม
อันขวาไอ้ขวา
โอ้ย มีคนเข้าไปแล้ว
อีกคนหนึ่งแล้วครับ
แม่งเข้าที่สองโอ้เจริญ
โอเค พอดคลิปต่อ
อยากได้กระดูกเทพที่มันบินมา
เอาเร็ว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 เข้าไปเลย
เดี๋ยวตายอยู่จังก็ที่เดือดกายไม่เกี่ยวนะมันเกรียน ไม่เป็นเกรียนเลยนะเดือดกาย
เอาเหรอ เกียนเหรอ ช่างแม่ง
มันบินมาเนี่ย
เอาไปเลยจังเกิลอันนี้เลย
ไม่เห็นเลยอ้าวปุ๊บ
อีกที อีกที
เลย เขาไม่ผ่าน
เฮ้ยมันได้แล้วเว้ย
เฮ้ย ถ้าเกิดเราไปอยู่ข้างในนั้นเผื่อเผื่อได้นี่ไว้ได้กลับมา
อันที่กับตัว
ต้องอยู่ใกล้ๆว่าต้องอยู่ใกล้ๆเผื่อของมันเด้งเข้าตัว ของมันเด้งเข้าตัวไม่แบบ เลย ก็คือก็ต้องกินเข้าไปเว้ย
ไอหมอนี่น่าจะได้ที่หนึ่งจะอะ
ต้นไม่ที่ไหน ออกตรงนี้ ใครพูดออกมาวะ แล้วมันอยู่ได้หรอ
เฮ้ยกูพอคลิปก่อน